ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันพฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับหลวงปู่นาคโสภโณ เรื่องราวที่มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันนั้นก็เป็นว่ากันเฉพาะ พระกรุพระเก่า เนื้อหาสาระที่เราจะฟังวันนี้อาจจะเป็นการนะครับ ข้ามกาลเวลาข้ามสถานที่เจาะเวลาหาอดีต ก็อันเนื่องมาจากการจัดสร้างมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลนะครับ ประเภทพระพิมพ์นะครับ พระพิมพ์พระสมเด็จนะครับ เนื้อผงพระพุทธคุณ ที่ถือว่าเป็นหน่อเนื้อเชื้อไข วงวานว่านเครือของสำนักวัดระฆังโฆสิตาราม ก็หรือวัดบางหว้าใหญ่นะครับ ขออนุญาตนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะบอกกล่าวถึง พระพิมพ์ที่จัดสร้างโดยวัดชนะชัยศรีหรือวัดเกาะ วัดชนะชัยศรีหรือวัดเกาะนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลฟากห้วย อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ดินแดนแห่งบูรพาทิศ ถือว่ามีความน่าสนใจเพราะว่าจัดสร้างกันมาในวาระพิเศษ วาระอันเป็นมหามงคลกึ่งพระพุทธกาลลึง 25 พระพุทธศตวรรษ ราวประมาณปีพุทธศักราช 2500 ถือว่ามีการจัดสร้างเนิ่นนานกันมาถึง 68 ปี นับถึงเวลาณปัจจุบันนี้ หลวงปู่นาคโสภโณหรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่พระเทพสิทธินายก ถือว่าเป็นอดีตเจ้าวาดองค์หนึ่งของวัดระฆังโฆสิตารามที่ต่อเนื่องเชื่อมโยง เรื่องราวอันเป็นตำนานของวัดระฆังโฆสิตาราม ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครก็ตรงข้ามกับวัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ถือว่าในครั้งนั้นท่านเป็นองค์ประธานในการจัดสร้าง ก็คงจะต้องแบ่งแยกแตกออก เพราะเรื่องราวที่เป็นสำนวนต้นของวัดชนะชัยศรีหรือวัดเกาะนะครับ สามารถศึกษาได้เพราะวัดนี้ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่โบราณ แม้จะตั้งมาตั้งแต่ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์แต่เป็นวัดโบราณที่ ประชาชนในท้องถิ่นที่เป็นผู้อพยพย้ายมาจาก ชาวยวนนะครับย้ายมาจากชาวยวน ก็อันเนื่องมาจากเรื่องราวหลากหลายในการอพยพผู้คนในการผูกสมัครสามัคคี การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม การทำมาหากิน การทำมาหาอยู่ ก็ถือว่าเป็นชาวยวน ซึ่งวัดนี้ก็จะมีศิลปะแบบผสมนะฮะไทยลาว ก็ให้ดูบทหลังเก่านะครับแล้วเรื่องราวก็สามารถที่จะไปสืบสอ ค้นสำนวนต้นในการศึกษาเรียนรู้ได้ เรื่องราวที่เราจะพูดในครั้งนี้คือเป็นพระพิมพ์นะครับพระพิมพ์ นะครับ พระพิมพ์ก็ถือว่า แตกแยกออกเป็นสองอย่างคือจัดสร้างกันตั้งแต่มาปีพุทธศักราช 2500 กึ่งพุทธศตวรรษโดยมีหลวงปู่นาคโสภโนมาเป็นองค์ประธาน พระพิมพ์นี้จึงมีนะฮะ เนื้อหามวลสารส่วนผสมต่างๆที่เป็นของสาย วัดระฆังโฆสิตาราม นะครับก็ผง ปัทมังมหาคัมภีร์นะฮะก็ประกอบด้วยอิทิเจนปัทมังอิทิเจตินิสิงเห พระพุทธคุณและก็มหาราชนั่นเองนะครับรวบรวมถึงผงเนื้อหามวลสารต่างๆของพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงรวมถึงพระผงของวัดปากน้ำ นะครับวัดปากน้ำ นะครับ หรือหลวงพ่อสดจันทสาโลนะฮะองค์ปฐมสายวิชาธรรมกาย ก็ถือว่ามีความน่าสนใจ นะครับวันนี้เราหยิบยกตามทรัพยากรที่เราได้มานะครับทรัพยากรที่เราได้มานะครับเป็นพระกรุพระเก่า นะครับก็ต้องแบ่งแยกแตกออกมาว่าเป็นสมัยนั้นที่สร้างไปแล้วมีการให้ออกบูชาเช่าหาบูชานะฮะก็จะเป็นพระเก่า นะครับแต่ที่มีการสืบค้นพบภายหลังที่บนฝ้าเพดานพระอุโบสถหลังเก่าเป็นพระชุ่มน้ำนะครับก็เนื่องมาจากหลังคารั่ว นะฮะพระบรรจุไว้อยู่ใต้เพดานหลังจากที่เสร็จสิ้นงานปี นะครับงานบุญงานปีแล้วออกให้เช่าบูชาเรียบร้อยก็บรรจุพระเก็บรักษาเอาไว้ในวันข้างหน้า เมื่อถึงคราวจำเป็นนะครับถึงจะได้นำออกมาก็ถึงว่าเมื่อฝ้าเพดานกุเพดานโบสถ์ นะฮะชำรุดทรุดโทรมนะฮะก็ทำให้ได้พบพระพิมพ์ต่างๆออกมาอย่างมากมายนะครับพระพิมพ์ที่ค้นพบในครั้งนั้นนะฮะก็นอกจากพระพิมพ์สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะก็ยังมีปกโพ3ชั้นปกโพ5ชั้น นะครับพิมพ์ปกโพ7ชั้นปกโพ7ชั้นก็ยังแบ่งอีก นะครับมีหลังเรียบกับหลังตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือก็จะมีคำว่า กึ่งพุทธกาลเนี่ยนะฮะ25 ศตวรรษนะครับผมก็มีแต่เฉพาะพิมพ์นะครับปกโพ5ชั้น ปกโพ5ชั้นถือว่าเป็นพิมพ์ไม่ได้แพงไม่ได้พิมพ์นิยม นะครับ นะนอกเหนือจากนี้ก็ยังจะมีพิมพ์พระขุนแผนพิมพ์พระนางพญา นะฮะพิมพ์สามเหลี่ยมข้างหมอน นะครับพิมพ์ปุหนังและพิมพ์อื่นๆอีกอย่างมากมายก็ต้องศึกษาเรียนรู้เพราะถือว่าเป็นพระพิมพ์ที่นะครับที่ ได้รับความนิยมในท้องถิ่นนะครับในท้องถิ่น ดังนั้นการพิจารณานะครับการพิจารณาก็ต้องพิจารณา นะครับโดยการจดจำพิมพ์ทรงต่างๆให้ทราบว่าพิมพ์ทรงนี้มีมาอย่างไง ก็ต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณผู้ให้ทรัพยากรนั้นมานะครับ ก็ถือว่าครั้งหนึ่งผมเคยได้ไปทำงานอยู่ที่อรัญญประเทศมีสายสัมพันธ์กับ บรรดาพรรคพวก เพื่อนฝูงพี่น้องต่างๆนะครับ ก็ให้ความรักความเอ็นดูนะฮะก็ให้มานะครับเอาไว้มาทำงานเอาไว้เก็บเกี่ยวพอดีผมไม่สามารถหาต่อเนื่องเชื่อมโยงได้ นะครับพอดีสะดุดลงนะฮะจังหวะในการทำงานสะดุดลง นะครับ แม้กระทั่งในปัจจุบันก็ยังมีบ้างครั้งคราวที่ผ่านไปแถวอรัญญประเทศตาพยาสระแก้วนะครับสระแก้วก็แถบอำเภอเมืองนะฮะวัฒนานคร นะครับก็ยังมีไปบ้างประปรายแต่ไม่เหมือนแต่ก่อนที่ไปกัน นะครับเรียกได้ว่าทุกเดือนนะครับทุกเดือนหรือ2อาทิตย์ครั้ง นะฮะก็ถือว่ามีความเชื่อมโยงต่อเนื่องมากกว่าแต่ถือว่าวันนี้เราก็มาเก็บเกี่ยวทรัพยากรนะครับให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน ด้านหลังเรียบนะฮะเมื่อเห็นด้านหลังเราก็จะเห็นไฟซิ่งนะครับพระองค์นี้เป็นการเกาะแกบ นะกดปั๊มมือแบบโบราณนะครับก็คือกดปั๊มหน้าเดียวนะครับส่วนอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นหลังเรียบตามสูตรของวัดระฆังโฆสิตารามโดยมีหลวงปู่นาคโสภโนมาเป็นองค์ประธานนะครับ ดังนั้นการจัด พิธีพุทธาภิเษกมหาภิเษกก็มีพระเกจิอาจารย์ร่วมกันอย่างมากมายนะครับอย่างมากมายแล้วก็มีอยู่ด้วยกัน2-3 วาระสามารถสืบค้นนะครับสำนวนต้นได้นะฮะวันนี้ก็เพียงแต่แนะนำให้ได้เห็นนะครับดังนั้นเมื่อเป็นพระกดมือตัดมือตามแบบสำนักวัดระฆังเราจะได้เห็นไฟซิ่งด้านหลังว่าจะไม่เท่ากัน นะครับที่ไม่เท่ากันก็จะมีเหตุหลายปัจจัยนะครับ เหตุหลายปัจจัยในการหดตัวความแห้งอากาศสัมผัสความชื้นสัมผัส นะครับ นะฮะการตัดปีกกันอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง พอเมื่อเห็นพระแบบนี้ก็ต้องให้เข้าใจว่าพระแท้โดยธรรมชาติเป็นยังไง นะครับพระกุเป็นยังไงพระเก่าเป็นยังไง นะครับพระเก่านะฮะก็คือพระที่ให้ออกจำหน่ายดังนั้นราคาเล่นหาก็จะแตกต่างกันนะครับประเภทพระกุและพิมพ์ไม่แพงเนี่ยก็ถือว่าเป็นของดีราคาถูก นะครับของดีราคาถูกแล้วเราเมื่อเห็นสภาพนะฮะที่มาอย่างนี้นะครับก็ต้องเข้าใจเลยว่า เป็นของดีราคาถูก นะแล้วแถมยังถูกนะฮะที่ชำรุดแตกหักเสียหาย นะครับถูกนำไปใช้เป็นเนื้อหามวลสารส่วนผสม ที่สำคัญต่างๆได้ในหลายๆวาระหลายๆรุ่นนะฮะผมก็ได้มีการบันทึกเอาไว้นะครับเอาไว้ ดังนั้นสาเหตุในการจัดสร้างเราก็แจ้งกันไปแล้วเนื่องจากการนะครับ งานปีแล้วก็การนะฮะปัจจัยทายทานในการสร้างโบสถ์แล้วก็มีมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลรุ่นต่างๆพิมพ์ต่างๆอย่างประเภทพระรูปหล่อของสมเด็จโตนะครับก็อันเนื่องมาจากวัดเกาะนะฮะหรือวัดเกาะวัดชนะชัยศรีมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตกล่าวกันว่าเมื่อครั้งสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ เสด็จจารึกแสวงบุญนะฮะเป็นสมณทูตไปยังดินแดนเขมร ดินแดนกัมพูชาหรือกัมพูเชียนะฮะตอนสมัยก่อนนี้ยังเป็น ประเทศเมืองขึ้นของประเทศไทยนะครับไม่ยุ่งวุ่นวายเหมือนกับสมัย เดี๋ยวก็จะไปพาดพิงอิงถึง นะครับวุ้นเส้นอีกวุ้นเส้น นะครับ ก็ให้ได้นะฮะติดตามข่าวกันก็แล้วกันนะครับวันนี้ผมหยิบยกเพียงแค่มาประกอบ นะครับ ดังนั้นเรื่องราคาค่าความนิยมนะฮะในการเล่นหาเก็บสะสมแลกเปลี่ยนกันก็อยู่ที่สภาพอยู่ที่หลายองค์ประกอบอยู่ที่สภาพพระความสวยงามความสมบูรณ์นะครับพระบรรจุกุก็ไม่บรรจุกุนะฮะดังนั้นถือว่าเป็นอีกพระกุนะครับยอดนิยมของเมืองอรัญญประเทศ นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับคงจะประมาณนี้สำหรับวันนี้ นะครับก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้แล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบจะเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใดนะครับให้ได้มาตีแผ่แบไตให้ได้ทำการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างแยบคาย กันอย่างกว้างขวางกันอย่างมีเชิงชั้นหรืออย่างมีลำดับก็ขอให้ได้ติดตามกัน สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ